สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับสอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Lucky neko นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซอนะคะพกทุนมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ สิบแปด บาท แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้หมุนฟรีเท่าไหร่นะคะ เราได้หมุนฟรีไปทั้งหมด สิบ รอบนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะรอบแรกนะคะ เราได้ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท แล้วก็ได้มาอีก หกสิบสี่ บาทนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ มาอีก ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ตอนนี้นะคะตัวคูณของเราคูณ สี่ นะคะ แล้วก็เหลือหมุนฟรีอีก หก รอบนะ ได้มาอีก ยี่สิบเอ็ด บาทค่ะทุกคน เหลืออีก สี่ รอบนะคะ ตัวคูณคูณ หก ค่ะทุกคนแมวของเรานะคะ มาเรียงเรียงเลยนะ ได้ไป เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะ แล้วก็ตัวคูณตอนนี้คูณ สิบหก แล้วนะคะ เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ ได้ไป เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะคะ มาอีกแล้วค่ะทุกคน ได้ไปอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะ แมวแบบมาแถวเรียงกันสองรอบติดเลยนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราเหลือหมุนฟรีอีก สาม รอบสุดท้ายนะคะ กับตัวคูณตอนนี้คูณ ยี่สิบหก นะคะ ถือว่าตอนนี้นะคะตัวคูณเยอะแล้วนะ เออ แต่ว่าเราเหลือหมุนอีก สาม รอบนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ได้ทุนคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหลังจากนี้นะคะ เราก็จะได้กำไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปนะคะว่าจะได้กำไรไปเท่าไหร่เนาะ ได้มาอีก ยี่สิบห้า บาทค่ะ เหลืออีกหนึ่งรอบนะคะ ได้มาอีก สามร้อยยี่สิบสี่ บาท รอบสุดท้ายค่ะทุกคน ได้ไป เก้าสิบเอ็ด บาทค่ะก็วันนี้นะคะ เราหมุนฟรี สิบ รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไป สองพันหกร้อยสิบเอ็ด บาทนะ เท่ากับเราได้กำไรประมาณ พันกว่าบาท พันเจ็ด มั้ง เออ ก็เดี๋ยวซอนะคะ ก็จะไปเล่นต่อนะคะ ก็คือเล่นอีกรอบนึงเบ็ดเท่าเดิมเลย แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไปเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้นะ เราจะแมวจะนำโชคเราเหมือนรอบที่แล้วไหมนะ มาค่ะ ได้ไป สิบเก้า บาทนะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณเพิ่งเพิ่งจะคูณสองเองนะ เหลือหมุนอีกเจ็ดรอบค่ะ ได้มาอีกสิบบาทนะคะ เหลืออีกห้ารอบนะทุกคน ตัวคูณคูณแปดแล้วนะ แต่ว่าไม่มาเลยนะคะ ตัวคูณคูณสิบแล้วนะคะ เหลือหมุนฟรีอีกสองรอบ ได้มาอีกแปดสิบหกบาทนะคะ แล้วก็ได้มาอีกสิบบาท ได้ไปทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดบาทนะคะ ตอนนี้เหลือหมุนอีกหนึ่งรอบนะคะ ได้มาอีกสิบสองบาท รอบสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ได้ไปเจ็ดสิบห้าบาทนะ โอ้โห ครั้งที่สองที่เราเล่นนะคะ ได้เงินรางวัลแค่สองร้อยสิบหกบาทเท่านั้นเอง ซึ่งแบบยังไม่ได้ทุนคืนเลยทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเล่นคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็กด Subscribe ช่องอาซอติดปั่นให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ